ฮคลิกที่นี่เพื่อกด s u b ส c r ร b ดนะครับเป็นพรัณัการขายนี่ยากจังนะฉันขายเครื่องครัวไม่ได้เลยตลอดเช้านี้ฮะร้านอาหารคุณฟูเหรอหาของกินก่อนดีกว่าฮะขณะตอนนี้คือหนึ่งตอนหนึ่งพบกับรอบต่อไป การแข่งทาอาหารฮะนั่นมิวมิวนี่เจ๋งไปเลยเธอจะต้องชนะแน่แนะฮะกรรมการค่เตาอบฉันพงังอไม่นะ,ะ,ะดูสิแขงฉันไม่หมดแล้วค่ะอืมงั้นเธอต้องหาวิธีอื่น<ะ>ไม่งั้นแฮงจะเป็น<อ>ฝ่ายชน,นะมิวมิว<ะ>เดี๋ยวฉันช่วยเองอืมไม่ได้ นี่เป็นเตาวิเศษของฉันทำอาหารทุกอย่างได้ในสามวินาทีและมันจะกลายเป็นของอร่อยอแต่ฉันไม่รู้วิธีใช้มันเดี๋ยวฉันช่วยเองฮทันแท้ ขนมสายไหมสดใหม่หอมกรุ่นจากเตาเฮ้ยอ,อ,อร่อยจังเลยและเค้กไม่ชิ้นนี้ก็แค่วางไว้ในเตาอบสามวินาที สามสองหนึ่งแทนแทนว้าวสมกับเป็นตระอบวิเศษจริงๆนะฮะสุดยอดคะแนนตอนนี้คือสงต่อหนึ่งมิวมิวนำไปหนึ่งคะแนนเยี่ยมเลยรอบนี้เป็นการแข่งขันอาหารผัดวันอาหารทำแห้งไอไม่หยุดเลยแล้วมิวมิวจะเป็นยังไงบ้างไม่ออกอ่ะดูนี่นะ นี่คือกระทะวิเศษมันจะทอดอาหารทุกอย่างโดยไม่มีควันเฮ้ยอาหารไม่เลอะออกมา และจะได้รับอาหารจำนวนมากจากวัตถุดิบเพียงเล็กน้อยด้วยวู้โอ้อ,อกลิ่นหอมมากเลยผสมกับเป็นกระทะวิเศษมิวมิวได้อีกแต้มผมมีเม้อวิเศษด้วยนะ เครื่องครูวิเศษนี่ทำอะไรได้งั้นเหรอนี่คือหม้อวิเศษของผมมันทำซุปได้ใน3ามวินาทีและพร้อมเสิร์ฟในทันทีว้าวกลินหอมมากเลยฉันขอชามใหญ่เลยนะฮคุณฟูลองชิมซุปผมดูสิครับเยี่ยมงั้นขอเป็นชามใบใหญ่สุดเลยนะว้าว อรยอร่อยสุดๆไ,ไปเลยมันอร่อยจริงๆม,ม,มิวมิวได้อีกหนึ่งแต้มตอนนี้คะแนนเป็นสี่ตอนหนึง่งม,มิวมิวเป็นฝ่ายนำอยูอ่เรามีเค้กของผัดและซุปกันแล้วนะอ๋อคราวนี้ผมจะทำน้ำผลไม้ข้นสดดีกว่า แล้วนอยทำผิดช่องระบายน้ำควรอยู่ข้างล่างส่วนช่องใส่ของควรอยู่ข้างบนสิ<ะ><ะ>ถูกของเธอเดี๋ยวฉันประกอบมันใหม่แต่เราไม่มีเวลาเหลือแล้วเออไม่มีปัญหามาทำจานผลไม้กันเถอะเครื่องคันวิเศษนี้จะเปลี่ยนผลไม้เป็นน้ำผลไม้ได้ แล้วถ้าใส่เครื่องมือกลับด้านกันน้ำผลไม้จะกลายเป็นผลไม้นะมันเป็นไปได้เหรอแน่นอนฮิ <c oughs> คุณฟูขอน้ำผลไม้รวมหน่อยได้ไหมครับนี่นะฮฮิฮ่า

ตอนนี้คะแนนห้าตอนหนึ่งมันช่างมหาศัรรย์และขอประกาศผู้ชนะในวันนี้คือเดี๋ยวผมโกคอนมิมิวไม่ได้ปรุงของพวกนั้นเลยฝีมือกิกกี้นะและเขาไม่ใช่ผู้แข่งขันเขาถึงชนะไม่ได้ไงแข่งพูดถูกกิกกี้ไม่ใช่ผู้แข่งขันเขาชนะไม่ได้หรอกมิวมิวฉันขอโทษฉันพยายามช่วยแต่ทำมันพังหมดเลย ไม่เป็นไรหรอกถึงฉันไม่ชนะแต่มันสนุกมากที่ได้ใช้เครื่องครัววิเศษของนายขอซื้อมันได้ไหมจริงเหรอเธอเป็นลูกค้าคนแรกของฉันฉันก็อยากได้ชุดหนึ่งไว้ใช้ที่ร้านนชอนฉันซื้อด้วยวู้วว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 กวววว้วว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 ว เฮ้ฮ่าฮอือฮ่ฮ่าฮอ่าเฮ้ยเจ็บจังเฮ้ฉันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ ลปล่อยฉันออกไปปล่อยฉันออกไปปล่อยฉันออกไปช่วยด้วยแขกได้ช่วยทีช่วยด้วยช่วยด้วยจะละลายทีเหรอจะละลายแล้วช็อกโกแลตมีเขาแย่แล้วไปช่วยเขาเถอะเราต้องดับไฟก่อนไฟเหรอฮะ ดูสิเราใช้น้ำดับไฟได้นะดูฉันน สักนิดทำยังไงดีล่ะพวกเราไม่แข็งแรงพอฉันมีไอเดียแล้วตามฉันมาช่วยด้วยจะละลายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย อท็ทดไว้เรามาช่วยนายแล้วสุดวายไม่ได้น้ำไหลออกมาทางนี้ฉันช่วยเองอยัดมาอ เรียบร้อยช่วยช็อกโกแลตเร็วโอเคสุดสุด ฮะเฮ้อเฮ้เย้รอดแล้วรอดแล้วฮิ้วเกือบกลายเป็นซอสช็อกโกแลตซะแล้วขอบคุณอ่นายเป็นใครอ่ะเราคือลูกบาลหลากสี สีของพวกนายหายไปไหนไหนอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ

ช่วยด้วยสีฟ้าสีเขียวสีม่วงแดงเหลืองฟ้าเขียวและม่วงกีกี้ก็แค่อยากให้พ้นสีสันสดใสให้เรานี่เองก่ะตุณกี่กี้ เลยเลยดูส <muitas S 2> ิม <sketches> ีอะไรส่องแสงด้วยรีบไปดูกันเถอะอะไรที่อยู่ในถ้ำมันต้องวิเศษแน่ต้องไปตามเจ้านายมาซะแล้วโอ้ายคุณแม็กซ์คุณมาทำอะไรที่นี่ครับอ๋อมไม่มีอะไรฉันขออยู่คนเดียวยุ่งอยู่น่ะโอ้ให้ผมช่วยนะอไม่ไม่อย่าไปพ้นระวังครับ

เธอเคนไม่เป e ็นไรนะไม่นะเราติดอยู่ในถ้ำโอ้เธอทำให้ท right ุกอย่างพังหมดอทำยังไงดีล่ะคะว้าวมาทางนี้เร็วว้าวมันสวยงางาม พวกเธอเป็นอะไรกันน้าโอ้โหในคริสตัลนี่โโอ้คุณแม็กซ์ให้ผมช่วยนะฮ

แดงๆ yup. ข้างล่างคืออะไรในนี้มันร้อนจังแมกมามันคือแมกมาสีแงะแกจะต้องกลายเป็นหมาย่างแน่เลยฉันรู้แล้วถ้าข้ามไปอีกด้านได้เราก็จะปลอดภัยมาข้ามไปกันเถอะว้าววิเศษมากให้ฉันไปก่อนฮอรอดแล้ว ขอบคุณครับคุณแม็กซ์เฮ้ยไม่นะฉันก็รอดแล้วไม่นะจะทำอะไรลงไปไม่นะ้ทำยังไงดีจะทำยังไงดีทำยังไงดีเจ้านายคงคงจะไม่ได้เห็นหน้าผมอีกแล้วช่วยผมทีโอ้ยย้ เรวยวจะขึ้น้นมร้อนต้งเลอฉันสามล้องฉันอยากกลับบ้านทุกคนใจเย็นก่อนไปทางนั้นกันเถอะ มันจะต้องมีทางออกอื่นแน่ใช่ไปกันเถอะไม่มีทางอื่นสินะร้อนจังเลยอออ๋ฮะฮะนี่ฉันลอยได้เหรออ๋มิวมมาทางนี้เร็วว้าวฉันทำได้ อเฮ้ทุกคนฉันว่าฉันเจอทางออกแล้วทางออกแล้วสูงจังเลยเธอคิดจะบินออกจากถ้ำรึไงอบินขึ้น บินข <sh um> ึ้นฮ่าเราบินออกจากถ้ำได้นี่กี้กี้ฉันช่วยเออ เธอจะบินออกไปยังไงแปลงร่างเป็นนกเหรอเราบินได้โอ้ขอฉันไปด้วยขอฉันด้วยฮึฮึฮึเรากเลยเร บางที่มันอัดดักเกินไประวังน้าทุกคนผู้ชมยังไงดีล่ะผู้ชมยังไงดีล่ะไม่นะคุณแม็กซ์โยนคริสตันทิ้งแล้วไม่ฉันไม่อยากโยนมันทิ้งหอโอ้ร้อนสุดสุดเลยร้อนมากอะ เราทำได้คริสตันหายไปไหนอะคริสตันของฉันเท็ดดี้ฉันบอกแกหลายครั้งแล้วเลิกกินไอสครีมเยอะสักทีแกอาจเป็นหวัดได้ ฮัฮัชิวฮะอฮ่วฮ่ขาไม่สบายเหรอขอหนูตรวจหน่อยสิทำไมไม่ได้ยินเสียงหัวใจเลยหัวใจพ่ออยู่ตรงนี้ที่รักมิมี่ต้องฉีดวัคซีนวันนี้ค่ะ อยากเหรอหนูมไม่อยากไปฉีดมิมีมมมวัคซีนช่วยให้ลูกมีสุขภาพที่ดีถ้าเกิดลูกป่วยจะไปเป็นหมอช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไงจริงเหรอ,อ,อง,งั้นโอเคไปกันค่ะ พ่อคะถึง <cider> ค <sounds> ิว <naked> ฉีดหนูห huh. ร oh ือ huh. ยังใกล้ถึงคิวแล้วจ้าผมไม่อยากรอฉีตาอีกแล้ว แอ้วขอบคุณนะออคุณเป็นหมอเหรอใช่แล้วละ่ะถ้าเจ็บตรงไหนไหม <c ười> ไหนขอตวอัวหน่อยนะ เออเอเออไม่มีเสียงหัวใจเต้นเออไม่มีเสียงหัวใจเหรอผมจะตายไหมเออไม่รอกไม่รอกนะไเดี๋ยวนะคุณพ่อบอกว่าหัวใจอยู่ตรงนี้เขอตรวจอีกทีนะฉันได้ยินแล้วเฮ้ยมี ูอย่ฉันต้องไปแล้วมิมี่ลูกอยู่ไหนถังคิวลูกฉีดยาแล้วเนะอะมิมี่หาอผมเจ็บง่วงจังไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อไปคุยกับหมอให้รอตรงนี้นะ ง่วงนายเจ็บเหรอให้ฉันช่วยนะฉันพันผ้าพันพแผลเก่งนคุณเป็นหมอเหรอใช่แล้วล่ะฉันเป็นหมอรอแป๊บหนะนึ่งนะนี่ไงมันจะช่วยให้หนายรู้สึกดีจริงเหรอฮะโอ้โอ้ว่าวงั้ช่วยผมหน่อยนะ <c ười> ขอบคุณมากนะ ด้วยความยินดีพนระ้ธัทาทานทเสร็จแล้วคือ,อคุณหมอทำไมพันผม<อ>ทั้ง<อ>ตัวแบบนี้อ๋อนี่มันเจ็บ เงั้นเดี๋ยวพันให้ใหม่โอ้โอโอ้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 มอ้โอ้มยังี้โอู้ไลอ้โ้โอ้โั้โอ้อ้โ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 ด้อ้อ้อออ้ มันช่วย้นายรู้สึกดีขึ้นนายจะกล้าหาญเหมือนกับฉันนะฉันไม่กลัวเลยสักนิดอืมเยี่ยมมิมี่งั้นลูกต้องกล้าหาญแน่หลังฉีดยาเสร็จแล้วไม่หนูไม่อยากโดนฉีดยาหนูกลัวไหนเธอบอกไม่กลัวเลยสักนิดนี่นาะนั่นสิลูกกล้าหาญจะตายไปใช่ไหมคุณหมอมิมี่ตัวน้อย คุณหมอมีมี่จะไปฉีดยาหรือเปล่าไปสิแน่นอนอยู่แล้วเรียบร้อยจ้ามีมี่เสร็จแล้วเหรอมีมี่ลูกกล้าหาญมากๆนั่นเพราะหนูเป็นหมอหนูเล้วไม่กลัวไงใช่คุณหมอมีมี่เก่งมากเลยจ้า